กิจกรรมความเพียร ห้า ครั้งที่ ยี่สิบสาม วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้า นายดวงดียะเสนา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อี พี ที่หนึ่ง บทสวดที่หนึ่งถึงบทสวดที่สี่ บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สามันตาจักกวาเรสุอัตตาราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนคาเนอาราเมวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชรทลวิสเมยกะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลยัมมทันตาธัมมสวนากาโลยัมมทันตาธัมมสวนากาโลยัมมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา